ถึงเวลาย้ายต้นโรสแมรี่ลงกระถางเล็กแล้วค่ะ รอดมาได้ประมาณ 20 ต้นนะคะ นอกนั้นก็ตุยไปหมดเลย อย่างแรกก็ผสมดินปลูกกับไตรโคเดอร์มาทิ้งไว้นะคะ นี้พี่ยิ้มเป็นคนตักดินใส่กระถางเตรียมไว้ให้แม่ค่ะ แม่ก็ซื้อกระถางมาเพิ่มนะคะ เพราะคิดว่าไม่น่าจะพอ ก็ไม่คิดว่าต้นเล็กๆจะรากยาวขนาดนี้เลย โรสแมรี่เป็นต้นไม้ที่มีรากยาวแล้วก็แน่นมากๆเลยนะคะ ดังนั้นถ้าดินปลูกระบายน้ำไม่ดีก็คือรากเน่าค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปลูกโรสแมรี่นะคะ สิ่งสำคัญอย่างแรกก็คือดินค่ะ ที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเขา แม่จะใส่ดินครึ่งหนึ่งกาบมะพร้าวครึ่งหนึ่งนะคะ ให้ดินไม่แน่นจนเกินไปให้โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดี ส่วนแสงแดดแล้วก็น้ำเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาที่เราเลี้ยงเลยค่ะ อย่างรดน้ำแม่ก็รดวันละครั้งนะคะ ชุ่มๆไปเลย ส่วนแสงแดดน้องชอบแดดจัดค่ะ ต้นไหนที่โตแล้วแล้วก็แข็งแรงแล้ว น้องสามารถอยู่แดดได้ตลอดเวลาเลย ถ้าต้นไหนที่ยังเล็กอยู่แล้วก็เพิ่งย้ายกระถางนะคะ จัดน้องให้อยู่ในร่มก่อนค่ะ สักอาทิตย์2อาทิตย์ ดูทรงว่าแข็งแรงแล้วก็ถึงค่อยย้ายมารับแดดค่ะ